วันนี้มาทำแกงพะแนงนะคะพะแนงเนื้อนะคะมะเขือพริก พะแนงเนื้อเดี๋ยวจะเตรียมทำแล้วค่ะ เอากะทิเดือดแล้ว อย่างน้อยได้สักชามก็พอเนาะ ได้สักชามก็พอ เราคั่วเครื่องก่อนนะคะเครื่องแกงเราก็เราผสมข่า ตะไคร้นะคะ ตำร่วมกับเครื่องของตลาดมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ เราก็จะเพิ่มหอมกระเทียมตะไคร้ อีกนะคะ เติมน้ำหน่อย วันนี้บ้านนารีชาแนลจะทำแกง พะแนงนะคะพะแนงเนื้อค่ะพะแนงเนื้อค่ะ ใส่หมูเนื้อลงไปค่ะใส่เนื้อค่ะ เนื้อเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำกะทิเยอะเนาะประมาณชามสองชามก็พอนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เนื้ออย่างสวยเลยค่ะเนื้อสวยมากเลย ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ อันนี้กระชายนะคะลงไปเลยค่ะ ปรุงรสค่ะปรุงรส ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เราจะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวจะปิดฝาให้มะเขือสุกสักหน่อยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ความอร่อยอยู่ที่น้ำครกนะคะน้ำครก น้ำล้างครกค่ะ เข้มข้น เข้มข้นอร่อยค่ะ <coughs> สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ พะแนงของเราสุกแล้วค่ะ ไม่มีใบโหระพาใส่เนาะ เอาโรยหน้าด้วยกะเพราปะ โรยหน้าด้วยโหระพาน่ะถูกต้องเลย นี่โรยหน้าด้วยกะเพรานะคะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะมาทานข้าวกับนารีได้นะคะ พะแนงเนื้อค่ะพะแนงเนื้อค่ะ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะกะเพราอ่ะ ใส่ไปเหอะเนาะ แล้วแต่คนชอบค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ได้สองชามค่ะ ได้สองชาม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ